มาแล้วครับขึ้นสู่เวทีแล้วครับดูครับวันนี้มีหมึกกล้วยนะครับหมึกกล้วยหมึกไข่ครับเอาไปนึ่งมะนาวอร่อยมากนะแล้วก็มีหมึกกระดองครับนี่หอยหวานแบบสดๆเลยนะครับแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำนะครับเรามาจัดกันริมแม่น้ำกกน้ำขุนกรครับนี่ครับบรรยากาศดีมาดูหอยหน่อยหอยหวาน โอ้ดูครับ ใช้ตู้ใช้หม้ออบอย่างเงี้ยเหมือนกับการนึ่งเลยมันจะหอมโอ้โหมาแล้วครับพี่น้องมาดูผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนี้แป๊บนึง หลังจากเราใช้หม้อนี้อบมา โอ้ครับมาแล้วให้ยายเปิดโชว์หน่อย
ยอดเลย
เป็นยังไงยาย แค่เอามาดู ในช้อนหน่อย ทีมงานเรา
โอ้ไข่เต็มเลย
อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ EP นี้จะพาเพื่อนไปเล่นน้ำกันแต่ว่าภารกิจลุงเด่นวันนี้อากาศร้อนมากจะพาไปเล่นน้ำตกขุนกรครับเดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นเราจะเอาของมาส่งกันนะครับนี่ ดู ของลุงเด่น มีพริกลาบกับดีวัวครับพร้อมจะส่งให้เพื่อนๆอันนี้มีจากไหนเนี่ย เกียรติสายไหมโอ้เยอะเลย COD ก็มีไม่มี COD ก็มีโอ้นี่ครับยึดมาส่งพริกลาบผู้กล้าพริกลาบมาเดี๋ยว เยอะเลย ประมาณสักเกือบ 40-50 กล่องทั้งพริกลาบแล้วก็ดีวัว นี่เดี๋ยวส่งของเสร็จโรงเรียนก็จะ ส่งของเสร็จก็จะไปพาไปเดินตลาดร้านเมืองไปซื้ออาหารทะเลไปนั่งกินที่น้ำตกเนาะจัดเมนูเด็ดๆเพื่อนๆได้ชิมแน่นอน โอ้เยอะเลย ต้องช่วยกันขนนิดนึง รอบนี้ วันนี้วายเยอะนะเมื่อวานเยอะกว่านี้ครับ เอาละครับมาถึงแล้วครับตลาดร้านเมืองนะครับนี่โรงเรียนก็จะพาหาเมนูสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปจัดกันกินที่น้ำตกขุนกรนะครับไปพาเพื่อนไปเดินดูกันข้างในตลาดกันครับ มาที่นี่ก็ต้องรักษา เขาให้ใส่แมสใส่อะไรช่วยกันนะครับเพราะว่าเราป้องกันโรคหลายอย่างเนาะเดี๋ยวโรงเรียนพาไปเดินดูครับตลาดนี้ใหญ่พอสมควรเคยพามาหนึ่งรอบแล้วรอบนี้มาอีกรอบหนึ่ง ของกินที่นี่ก็ไม่แพงนะครับซื้อได้เลยหมูเนื้อแดงกิโลละ100เองครับหมูบด80 บาทเอง ตลาดใหญ่ครับสู่ตลาด
มา
ร้านเมืองเขาบอกไอ้ เมืองอะไรหมึกกล้วย
หมึกกล้วยค่ะ
ไข่และคัดไซส์คัดพิเศษครับดูตรงนี้นี่
หมึกกล้วยเนื้อหนาจ้ะ
อ๋อนี่ครับ
แล้วอย่างนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
รับประกันไม่พวกนี้จะปลอดเคมีค่ะ
ครับแล้วก็หอยหวานก็เป็นหอยหวานสดนะ
ใช่จ้ะ
โอ้นี่หลุดอย่างนี้นะเอาหอยหวานโลนึง
เดี๋ยว นี่จ้ะพี่
ครับ
ให้ดูเนื้อ อันนี้จ้ะเป็นหอยป้าย
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ขนาดนี้ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
200ค่ะ
เอาอันนี้โลนึงแล้วก็อันนี้โลเท่าไหร่นะครับ
อันนี้นะคะ290คัดไข่เลยค่ะ
กุ้ง อ่ะ จะเอาคัดไข่เนี่ยเดี๋ยวเราเรียนจะไปนั่งกินที่น้ำตกนะครับได้กินหมึกกล้วยวันนี้เดี๋ยวเราเอาหมึกกล้วยไปย่างชีสครับรับรองอร่อยเลย
พี่ชายเอาเท่าไหร่คะ
เอาโลนึงครับ
จัดให้เอา
นู่นป้าไอ้บางเขาตัว ไม่เลยเนาะ
นี่จ้ะ
แล้วอ๋อ
กลับไปถึงพี่ชายก็ จะย่างหรือว่าจะนึ่งมะนาวล้างอย่างเดียวไข่ยังอยู่ค่ะ
โอ้ไข่เต็มนะครับนี่การันตีนะครับน้ำมะไข่นะ ทำให้เลยครับอย่างนั้นนะ
ได้ค่ะ
ประมาณ6 ตัวครับ
8ประมาณ6 ตัวโลค่ะเป็นไซส์โลค่ะ
6 ตัวไซส์ใหญ่ โอ้ถ้ามันเป็นหมึกไข่หมึกนี่จะมีนิดเดียวเองเนาะ
นี่จ้ะอันนี้ไข่
โอ้ครับ นี่เดี๋ยวเราเอาไปกินที่น้ำตกครับ
นี่จ้ะ
โอ้แม่ค้าบริการดีมากเลยทำความสะอาดให้แล้วก็ ถือว่าร้านนี้ก็ถือว่าสดดี นะครับ
อันเด็กมหาชัยมาเองจ้ะ
ผมคิดเจอดาบย ศกับพี่แฟนเขามาซื้อของ ไปเดี๋ยวตามโรงเรียนต่อครับเดี๋ยวเขาจะมุ่งหน้าสู่น้ำตกขุนกรกันนะครับ นี่ก็มาแวะซื้อของร้านเจแอนเหมือนเดิมนะครับเจแอนนี่ก็อาหารทะเล สดมันสดครับวันนี้ปกติกุ้งนี่ต้องมาซื้อร้านเจแอนนะกุ้งแม่น้ำแค่นี้สดๆนะครับวันนี้แล้วก็มี วันนี้หมึกกระดองนี่โอ
หมึกกระดองหมึกกระดองส้ด
นี่ครับลุงเด่นก็จะเอาไปย่างชีสเหมือนกันครับเอาอุดหนุนเจแอนหน่อยนะครับ นี่สาวขาย ปูม้าก็สดๆเลยครับดูเนี่ยกุ้งไงสดมากแล้วขายไม่แพงนะนี่
ๆกินบ่
ไหนครับ
หอยนางรมเอาไหมมีเครื่องบอก
บ่มีเครื่องมา เจแอนของร้านเจแอนได้เปิดทุกวันนะครับเนาะ
เปิดทุกวันเจ้า
นี่ครับใครมาก็เข้ามาดูครับในตลาด ตลาดร้านเมืองเจอเจแอนอยู่ทุกวันครับก็มีปูม้าปูอะไรครับก็สดๆกุ้งร้านแค่ขายถูกสุดร้านตัวใหญ่ตัวเองร้านเจแอนนะ กุ้งไส้งามๆนั่นทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยครับครับ หนีไม่ออกครับกุ้งเจแอนดูเดี๋ยวเจแอนโชว์หน่อยนี่ครับกิโลนึงมันได้น้อยๆนะกิโลได้เยอะขนาดนี้เลยครับวันนี้เราจัดซีฟู้ดกันแบบเต็มๆมาแล้วหนีบอครับ เจแอนบอกใจดีเดี๋ยวแถมน้ำจิ้มให้ลุงเด่นไปชิมด้วยนะ <laughs> นี่เอาละครับเดี๋ยวเขาก็จะไปชิมกัน วันนี้ ได้ของสดๆไปกินกันหลายอย่างครับจัดกันเต็มๆแน่นอน แอนครับไอตลาดร้านเมืองเนี่ยอาหารซีฟู้ดเนี่ยเขาเริ่มขายตั้งแต่กี่โมง
จะมาประมาณ7 โมงกว่า8 โมง
7 โมงเช้านี่ก็ขายแล้วเหรอครับ
จ้า
อ๋อครับครับก็มาอุดหนุนเจแอนกันได้เนอะไปเดินทางกันต่อแล้วครับ นี่มีน้ำจิ้มด้วยวันนี้เจแอนแถมน้ำจิ้มให้ลุงเด่นด้วยครับนี่สุดยอดครับ
แซ่บๆให้
โอ้มาถึงแล้วครับผมตอนนี้ช่วงนี้น้ำตกขุนกรนะครับ เขา งดให้มาเที่ยวกันครับแต่ว่าเข้าในเขตอุทยานเขางดเที่ยวแต่ว่าหลังจากอุทยานมาเราก็มาเที่ยวกันได้นะครับน้ำใสมากเลยก็ทำให้หายร้อนครับช่วงนี้อากาศที่เชียงรายมันร้อนจัดเนาะก็บรรยากาศแบบนี้เลยครับดู โอ้ธรรมชาติวันนี้ครับ น้ำใสมากน้ำตกขุนกรนะครับออกมาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับดู มาแล้วครับขึ้นสู่เวทีแล้วครับดูครับวันนี้มีหมึกกล้วยนะครับหมึกกล้วยหมึกไข่ครับเอาไปนึ่งมะนาวอร่อยมากนะแล้วก็มีหมึกกระดองครับนี่หอยหวานแบบสดๆเลยนะครับแล้วก็มี กุ้งแม่น้ำนะครับเรามาจัดกันริมแม่น้ำกกน้ำขุนกรครับนี่ครับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยวันนี้ต้องยายจะมาทำเมนูเขาได้ชิมเนาะหญิงดากับมาด้วยเอา ยายจะมาทำตำบักฮุ่งให้กินครับบรรยากาศดีๆตอนบ่ายๆเนาะเดี๋ยวจะ มอโรงเรียนมาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะ มีหมึกกระดองย่างหินนะวันนี้หญิงดากับมาด้วยเอาหญิงดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
ครับ จัดเมนูปาร์ตี้กัน ริมน้ำกกครับบรรยากาศดีแน่นอนเดี๋ยวผมจะเอาหินมาย่างปลาหมึกกับใส่ชีสลงไปเหมือนกับกุ้ง ยายก็จะตำปักฮุง
ขาดก็ได้
ขาดมาได้ พกปลาร้ามาจากบ้านครับนี่มีพกปลาร้าพกของเรามากัน
จับบักกุ้ง
ครับบรรยากาศดีมากเลยมาเที่ยวน้ำตกโรงเรียนยังเอาหินมาตัว หินเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาย่างชีสกับปลาหมึกรับรองเหมือนกับกุ้งย่างชีสนะครับเขาจะเอามาหินมาย่างเลยวันนี้ โอ้โห ชัดเจน นวดเกือบหาย <laughs> นวดโรงเรียนเกือบหายเดี๋ยวเขาจะเอามือกระดอง นี่ เอามาย่างกับชีสครับอร่อยนะแล้วก็ส่วนเตาแก๊สตัวนี้เอาอบกับหอยหวาน เอาอบกับหอยหวานเนี่ยหอยหวานเนี่ยอร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับบรรยากาศอยู่ที่น้ำตก นี่เดี๋ยวเรียนรอเตาร้อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาหอยเตรียมเลยเราจะอบกันละ กินอย่างนี้ก็ประหยัดกว่าไปกินร้านอาหารครับหมึกกล้วยหมึกไข่นะไข่เต็มท้องเลยครับเอาไปนึ่งมะนาวอร่อยมากเนาะกุ้งเราก็มีครับหอยหวานแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับนี่ปลาหมึกก็พร้อมแล้ว เตาอันนี้ก็ย่างเดี๋ยวนี้ก็จะเอาอบหอยหวานครับเตาอเนกประสงค์ของลุงเด่นว่าให้นี่ปึ๊บ เอาละครับ ชีส เดี๋ยวเอามาย่างกับปลาหมึกเอายัดกับปลาหมึกแล้วไปย่างชีสนะครับนี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับหมึกกระดองตัวใหญ่ๆ โอ้เด้งๆกรอบๆแล้วลวกใส่ตำมะละกอเนาะน่าจะโอเคครับนี่เอาหมึกเนี่ยย่างชีสเดี๋ยวรอมันร้อนแป๊บนึงแล้วก็เอาหอยหวานเอา อบเลยอบหอยหวานครับหอยหวานมันงามๆเลยดู หอยหวานวันนี้สีสันครับดูสดมาก ถือว่าโอเคมากนะเดี๋ยวเขาอบกับเตาแก๊สต่อเลยครับ มาแล้วครับหอยหวานครับหอยหวานวันนี้สีสันน่ากินเนาะนี่ครับ นานๆจะได้เจอแบบนี้นะครับมันปกติบางที่มันจะแช่แข็งมาแต่เจ้านี้เขาบอกว่าเอามาจากใหม่ๆนะสีมันก็เลยดูสวยครับ เรนก็ตั้งแก๊สอบกับ หม้ออเนกประสงค์โรงเรียนนี่นะครับปื้อพอให้ กรอบๆเด้งๆครับพี่น้องดู มาแล้วครับวันนี้ ยายจะโชว์ฝีมือแล้วตำมะละกอมะกอละกอเฮิมครับใส่น้ำปลาร้าหลายๆกันมานี่ หอยโรงเรียนก็เป็นแผนกดูแลเตาครับดูแลคนเดียวสองเตาเลยนี่ปลาหมึกกำลังเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเอาชีสนะ ชีสเนี่ยยัดใส่ท้องกันไปนะครับ ขายให้เยิ้มๆแต่ตรงนี้ต้องใช้เวลาหน่อยยังไม่เคยทำเมนูนี้สำหรับ หมึกย่างหินครับดู หินเอามาจากบ้านเอามาจากสวนนะครับเนี่ย นี่ครับ อุ้มใส่รถมาเดี๋ยวลองดูเปิดดูหอยหน่อย โอ้นี่ครับ เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับป้าโตเริ่มหอมแล้วครับนี่ มายิงดามายิงดามาเร็วถึงเวลาแล้วชิมหน่อย
หอมมาตั้งคนหอม
หอมไหมหอมหรือยัง
หอม <laughs> กินหอมเลย
หนูปลาหมึกเอานี่หมึกไข่ด้วยนะครับเอาหมึกไข่มาย่างด้วย หินถ้ามันได้ร้อนรอบเดียวนะครับแป๊บเดียวจังหวะมันได้นี่ ย่างแป๊บเดียวก็สุกครับดู กินแบบเริ่มจะโมโหแล้ว ยายก็เริ่มหอมน้ำปลาร้าแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะชิมกันตรงนี้เลยบรรยากาศติดกับแม่น้ำแล้วครับมาดูจานแรกของเราวันนี้นี่ตำบักหุ่งครับแต่ว่า โอ้หอมมากหอยนี่สุกแล้วเดี๋ยวหอยกินได้เลยครับนี่ คิดถึงอะไรเย็นๆนะครับบรรยากาศแบบเนี้ย คิดถึงบรรยากาศเย็นๆนะครับดู กินอยู่ข้างแม่น้ำแบบนี้เลยครับนี่โอ้โห จริงๆเราน่าจะไปนั่งฝั่งนู้นกันเนาะเพราะแสงมันมาทางนู้นครับ สวยนี่ บรรยากาศก็ดี ช่วงนี้ใครจะมาถ้ำตกขุนกรเขาปิดเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาช่วงนี้ปิดนะครับ นี่นะครับหอยก็สุกแล้วเดี๋ยวเอาหอยมาชิมหน่อยหอยมาชิมหน่อยโอ้หมึกเกือบได้ตีแล้วครับมาดูหอยหน่อยหอยหวาน โอ้โห ดูครับ ใช้ตู้ใช้หม้ออบอย่างเงี้ยเหมือนกับการนึ่งเลยมันจะหอมนะกินกับตำมะละกอหอม น้ำลายมาแล้วครับน้ำลายเทอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องดู เทอย่างนี้นะครับ ลวกแขน ที่ลูกนี้เรานี่ลูกนึงไม่ได้สุก โถนี่เลยจัดอย่างนี้เลย ชิมดูอันนึงเนาะ กินได้หรือยังเนี่ยห้อน โอ้มันยังห้อนอยู่อ่ะ ร้อนร้อน รอแป๊บนึงห้อน <laughs> ห้อนเกินน้ำจิ้มเลยก็มีนะครับน้ำจิ้มตำมาเองนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ตำมาเองนี่ของ เจ๊แอมแถมมาให้ ลุงเด่นก่อนครับน้ำจิ้มลุงเด่นนี่ตำใหม่ๆเลย ตำมาจากบ้านครับ ใส่ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตำเองกันของ โอ้ เดี๋ยวเรากินกับนี้นะกินกับหอยนะครับหอยหวานฮ้อนๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวชิมดูดูนะสีสันน้ำจิ้มครับ สมที่แม่ค้าบอกหรือเปล่าแม่ค้าบอกว่ามันเป็นหอยหวานที่ใหม่ โอ้ เนี่ยฮ้อนๆเลย ร้อนกับเปลือกนี่แหละ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำมาหน่อย เดี๋ยวเราจิ้มน้ำจิ้มสองอย่างอยู่ หวานจริงครับหอมหวาน ครับ
เด้อขยะ
ครับน้องยายจิ้มดูนะยายจิ้มมาหน่อย นะ
แซ่บๆมาอยู่กับบรรยากาศมันก็แซ่บแล้ว
หมึกกล้วยหมึกไข่นะครับเนี่ยย่างมาเนี่ยเดี๋ยวหั่นให้ดูเลยว่ามันเป็นไข่ของหมึก ห่อหน่อยยายจิ้ม ทำไมหม้อมันร้อนจังเลย เอากล้องซูมใกล้ๆหน่อยกล้องมาใกล้ๆนิดนึงดูให้ยายชิมแน่ จังใดจังใด
หวานจริง
หวานจริง <laughs> สมราคา เดี๋ยวรอมันมีนี่เดี๋ยวอบต่ออบหมึกต่อครับ นอกจากจะมีอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ เอาหมึกไข่นี่นะครับไปอบต่อ
หวานจริง
วันนี้หอยหวานได้ใจครับตามด้วยนี่เลยครับ
เดี๋ยวอบหมึกไข่แป๊บนึง
หมึกไข่นะครับหมึกกล้วย ย่างก็โฆษณากระทะ ไอ้แฮปปี้คอแฮปปี้แพลนี่หรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยนี่มีคนถามมาเยอะเรียนไปซื้อไหนนะยายซื้อมาจากไหนนะ
นี่อย่างร้าน
ทีวีไดเรกวะ
ไดเล็ก
ตื่นตอนตี 4มาดูครับนี่แล้วก็จะอบไปครับ ที่ป้าเขาให้เด่น เดี๋ยวจะเอาชีสใส่แล้วนะครับรอให้มันเรืองนะโอ้ดู หมึกกล้วยเนี่ยครับย่างมามันจะเป็นหมึกไข่ครับเขาเอาไปทำนึ่งมะนาวกัน นี่ปึ๊บเดี๋ยวชีสเราก็มีนี่ ชีสใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวให้ชีสมันละลายอยู่ในหมึกนี่นะครับเดี๋ยวหั่นกินมา อันนึงเป็นหมึกไข่อันนึงเป็นหมึกห่อชีสนะครับ นี่ยัดชีสเข้าไปเยอะๆเลยป้าเถอะป้าถึงเวลานั่งชิมกันดีกว่าครับตำมะละกอก็มีครับโอ้โหมาแล้วครับพี่น้องมาดูผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนี้แป๊บหนึ่ง หลังจากเราใช้หม้อนี้อบมา โอ้โหครับหมึกไข่นะครับเนี่ยดู นี่ครับดู ป้าเถอะ นี่ครับมันอบแบบนี้เลยครับหอมมาก นะครับนี่ดู ป้าเถอะ ปิดอีกทีหนึ่งใครอยากได้ก็ไปหาซื้อครับอันนี้มันเก่าเนาะเดี๋ยวขยับให้ดูหน่อยนี่ยี่ห้อใหม่หน่อยแฮปปี้คอ นี่ครับดูครับถึงเวลาที่คนทุกคนต้องได้ชิมกันแล้วโอ้อะไรอะ ตุ้มเลยครับดูป้าดู นี่สุกจริงครับมีข้างในมีแต่ไข่นะครับนี่เขาบอกให้มาซื้อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะได้ของอาหารทะเลที่มาจากมหาชัยครับป้าดูไปนี่ก็พร้อมชิมนะครับเดี๋ยวเรียนนะครับถึงเวลา
ปลาให้ชิมพร้อมกันเลยครับ
ชิมแล้วครับดูโอ้ โหเชฟมาเองครับ นี่หมึกไข่ป้าโทเด้งๆเลยแข็งเป๊กแข็งเป๊กเลยไข่เต็มตัวเต็มตัวนะครับดูแล้วหมึกนี่ก็พร้อมแล้ว นี่โอ้ชีสเยิ้ม โอ้ชีสเยิ้ม ชีสครับชีส ดูชีสโอ้โห ฮ้อนๆชีสเยิ้มเลยครับป้าเจ้า นี่ เดี๋ยวจะมาชิมดูก่อนว่ามือไข่ไข่จริงหรือเปล่าสมราคาที่คนเขาโฆษณามาไหมแล้วก็เดี๋ยวจะชิมน้ำจิ้มของ เจแอนเลยเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดขวดเล็ก นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเทลงไป โอ้ หอมใส่รากผักชีใส่ต้นหอมเลยหอมมากเลย มาจิ้มเนอร์ แล้วก็มานี่ครับชิมแบบนี้เลย เดี๋ยวผมหั่นดูนี่กล้องมาดูใกล้ๆนิดนึงนะตอนผมหั่นนะนี่จะให้เห็นว่า หมึกเนี่ยเราไข่ไหม แทงเข้าไปครับ โอ้นี่ดูไข่ไหมดู ดูครับเพื่อนๆไข่ไหมจัดเต็ม จับให้ หมึกย่างชีสด้วยครับ นี่ฮ้อนๆจิ้มกับน้ำจิ้มฮะเป่า <laughs> ย้ายเอาเป่าไปเด้อ เหมือนกินน้ำแกงนะถ้ากินน้ำแกงนี่มันโคตรอร่อย อร่อยจริง ไข่เนี่ย ครับดู ไข่ไม่เลย น้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มเยิ้มๆเลย อร่อยมาก ดูอันนี้ใช้หม้ออบโรงเรียนครับ ไข่เต็มๆลองมาดูนะครับเราจะใช้เขียงในการหั่นกินแบบร้อนๆบนเขียงครับ โอ้โหอย่าจับอย่าจับร้อน ดูตัวนี้ไข่ไหม โอ้ดูครับ ไข่อื้อซ่าเลย ดู290ถือว่า จะเราไปกินร้านอาหารนี่ มือไข่นึ่งมะนาวนี่ก็ หม้อหนึ่งก็200 กว่า300 กว่านะครับกินแบบนี้ หมดเงิน ไม่ถึง1,000 บาทครับแต่ว่ากินได้สาใจมากและกินแบบธรรมชาติน้ำจิ้มเราเอามาตำมาเองนะครับดู โอ้นี่ เดี๋ยวเขาอยากชิมครับน้องอาดามาหญิงดา มาถึงเวลาชิมแล้ว นี่ครับมาดูเดี๋ยวเขาใหญ่ดูนี่ ไข่ทะลัก เห็นไหมเอาเขาใหญ่ชิมดูไข่ทะลักเลยโอ้ ยายยื่นมือมารอแล้วเอาชิมดู อ่ะ เอาหญิงดายื่นหน่อยเอาชิมหน่อยชิมนี้ละคน
โอ้หอม
ให้ไข่หญิงดาชิมนะ ชิมน้ำจิ้มเอา ชิมแค่เอามาดูในช้อนหน่อย ทีมงานเรา
โอ้ไข่เต็มเลย อืม
อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ ไปกินทะเลยังไม่ได้กิน อย่างนี้นะ
ยังไม่ได้กินไข่ขนาดนี้เลยเนาะ
สะใจมาก เอากินตำมะฮุ่งนะ
น้ำจิ้มกระแซ่บเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะอบกุ้งนะครับอบกุ้งแล้วก็มีหมึกกระดอง นี่ไปซื้อได้ครับร้านเจแอนนี่เจแอน สมนาคุณให้โรงเรียนมาชิมดูอ่ะโรงเรียนวันนี้หมึกกระดองสดสดมากๆก็เลย เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสปอนเซอร์ให้วันนี้สำหรับเจแอนวันนี้ครับ อร่อยมีโอกาสกลับไปอุดหนุนเจแอนเนอร์ขอบคุณเจแอนด้วยครับนี่นะครับ หมึกไข่แน่นๆเดี๋ยวผมชิมมาดูมาอีกรอบนึง นี่ครับกล้องมาดู ห้ามือเลยครับทีนี้ <laughs> มันแสบไหมจังไหนเนาะ <laughs> มันเป็นไข่ครับจวบเขาให้ จวบนี่จวบจวบจวบนี่เลยเนี่ยนะ นี่ครับ นี่ ขากลับถ้ามันเป็นทางผ่านนะแม่อย่างนี้ อร่อยใจเนาะ ชอบดีมากเลย
มันสดอ่ะสดกินแล้วมันก็
รสอร่อย ไข่เต็มท้องเลย สุดยอดครับ
ของสดมันก็ต้องอร่อยนะเนาะ
เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆเอาชีสใส่แล้วก็ย่างกินกันไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นอีกหลายเมนูครับใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะปาดให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันไข่ขนาดไหนเนี่ย ดู คุ้มมากครับเอาไปทำหมึกนึ่งมะนาวเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจัดกันใหม่ครับนี่ ยิ่งมีบ้านเชียงรายตอนนี้เหมือนกับอยู่ติดกับมหาชัยเลยครับ เนี่ย การันตีครับเขาทำให้เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ตัด ตาตัดมันออกเรียบร้อยเลยดูโอ้ นี่ครับชิ้นใหญ่ๆนะครับ ดูโรงเรียนอาหารนี้ดูนะดูนะครับ ไข่ครับ หวานมากเลย เด้งซื้อกินหมึกอย่างเงี้ยคุ้มนะ แพงกว่าหมึกธรรมดานิดนึงแต่ว่า มันคุ้มครับปกติเราซื้อมาเนี่ยดู ไข่อย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็จัดกันเต็มๆอย่างนี้เลยเนี่ยหั่นให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะย่างมึกกันต่อหูดู ไม่ต้องหั่นเล็กเหมือนร้านนี่หั่นกินเองครับหั่นใหญ่ๆเลยปาดโต ฮ้อน ช่วงนี้บรรยากาศแบบนี้นี่ถ้ามาเที่ยวนี้ก็ต้องถ้ามาอยู่แถวเชียงรายต้องไปซื้อนี่มาโดยครับเนี่ยนี่นะ แผ่นดักแมลงวัน แมลงวันเป็นหน้าร้อนเนาะ ที่สวนโรงเรียนก็เหมือนกันที่ไหนก็เหมือนกันครับช่วงนี้เนี่ยตัวใหญ่ๆนุ่นๆนี่แผงเนื้อยายนุ่นๆเดี๋ยวเขาจะไปเหมือนต้องโชว์ก็ได้เขาจะไปอย่างไรทำเมนูตอนเย็นๆนี่เมนูต่อไปครับลองดูกุ้งเผาครับพี่น้องที่นี่เนี่ยกุ้งแม่น้ำครับร้านเจ๊แอนเรา นี่ คือร้านแกทั้งรถทั้งแถมใจดีครับ แถมให้ลุงเด่นมาด้วยนี่ ลดราคาให้ด้วยนี่ยายอบเลยยายเอายายใส่เลยเดี๋ยวนะเคลียร์ก่อน
ใส่ลายกุ้งมาก
เคลียร์ได้อยู่ให้มันนุนๆเอาคีบมันออก นี่ครับทำกับแบบนี้เลยหม้อเดียวเนี่ยลุงเด่นเอาไปแอลทะลงทะเลกับหม้อตัวนี้แหละครับ ไปเจออาหารทะเลแถวบางแสนแถว ได้ไหมเดี๋ยวก่อนมันติด
ไม่ได้ มันหลาย
ตรงนี้มันติดนี่ ได้นี่อ่ะอ้าว นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะอบตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งท่านได้กินแน่นอน นะนั่งกินนั่งชิมกันไปเรื่อยๆที่เด้อยายเด้อยายเป็น
ยายวันนี้กินเต็มที่
ช่วยแพ็คพริกลาบมาหลายมือแล้ว <laughs> แพ็คพริกลาบแพ็คดี
จะดีจ้ะบรรยากาศดีก็มากินอาหารทะเลสดๆก็อร่อยอยู่
อ๋อ ครับ นานๆจะได้ออกบ้านกันครับนานๆจะได้พาครอบครัวมากินมาออกมาข้างนอกนะ จำความมาได้เป็นปีแล้วเนาะ วันนี้กลับมา โดนนะครับกว่าจะได้ออกบ้านกันยิ่งโควิดก็ไม่ได้ออกบ้านเลยยิ่งนี่ดู เปิดดู โอ้โหเอาปิดเลย เดี๋ยวใกล้สู้แล้วเดี๋ยวยายกินกุ้งแฮมเต็มตีเลย กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับเด้ กำลังกลับนี่ บยาโซดานี่นะมันดำ ยายว่าซื้อมาสองแกนจักบาทก็
5,000
ป่าซื้อหม้อนี่สองลูก5,000 บาทนะครับนี่สมัยมันออกมาใหม่ๆเนี่ย คนแก่เวลานอนสักตีหนึ่งตีสองนอนมาแล้วก็เปิดทีวีดูเนาะทีวีไดเรกกะโฆษณาขายกะอบขนมอบแก๊สอย่างได้เอ้กะซื้อมาใจแต่ว่าดีจริงครับคุ้มค่ามากเลย เนี่ย นี่อันนี้ก็ดำหน่อยอันนี้มันใช้นี่ บางทีผมก็ใช้เตาถ่านบ้าง มันก็ใช้ดีครับมันมียางรองด้วยนะเนี่ยมันมียางเนี่ยมันมียางตรงนี้ครับเนี่ยนะมันมียางเนี่ยมันก็จะอบ ก็ถือว่าใจดี ใจดี บรรยากาศดีๆก็นั่งกินกันไปเนี่ยครับวันนี้ ทำงานกันมาเหนื่อยกันอะไรมาละ
แว่นตาแว่นตามันเท่าใดแว่นตาบ่ดีแว่นตานี่ว่าซั่นแหม
มาแล้วให้ยายเปิดโชว์หน่อย
เสียหมด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยอดเลย
เป็นยังไงยาย อันนี้เหมือนที่เขาโฆษณาขายในทีวีตอนยายซื้อวันนี้
ดี ดีอยู่
ครับ
ดีสมกับราคามันอยู่
นี่ครับเหมือนกับที่เห็นในโฆษณาทีวีไดเรกเลยไม่ได้เป็นโฆษณาแล้วไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้โรงเรียนนะครับแต่ว่า ก็จะมาชิมให้กินวันนี้คือเราก็ทำงานกันมาหลายวันแล้ววันนี้ก็เลยจะมาพักผ่อนเนาะก็เลยเป็นวันหยุดครับก็เลยจะฮือโอ้โหเอายาเทเลยครับนี่ ยังเหลือนะครับ มึกยังเหลือนะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวอ่ะติดกาวกันแมลงหน่อยเพราะว่าแมลงก็เยอะนะครับแต่ว่าเขาก็เนี่ยยังเล่นกับเขาเยอะเนาะนี่อยู่ตรงเนี้ยต้องมันก็เซฟเขาครับ นี่แต่ว่าโอ้โห หม้อนี้อบได้เป็นกิโลครับเนี่ยกิโลหนึ่งใส่หมดพอเลยนี่ เทลงพื้นเลยก็ได้ย้ายเทลงเลยนี่ ดูครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปกันนี่นะครับนี่หมึกกระดองต่อกินกัน หวานๆอร่อยอร่อยครับนี่ดู นี่ครับหมึกแห้งๆหมึกเนี่ยชีสอยู่เต็มในเลยครับกระดองเอาแล้วกุ้งหัวกุ้งหายไปแล้วครับ เอาละครับก็นั่งชิมนั่งกินกันไปเป็นยังไงเฮ้ยหญิงดาชิมกุ้งเนี่ย
ไปเรื่องเดียว
บรรยากาศ ย้ายบ้านเฮานี่สัก3 โมง 4 โมงนี่ฮ้อนเนี่ยเนาะ
ฮ้อนอยู่จ้ะแต่มานั่งอยู่นี่เย็นสบาย
เย็น
กินอาหารแซ่บๆ
คิดฮอดนาเลอยู่เด้เนาะ
ไม่คือทอดนั่นเลยอยู่
คิดฮอดนาเลอยู่เด้
กินอาหารแซ่บๆก็โอเคอยู่
นาเลก็ติดภารกิจติดการติดงานอยู่นี่ครับแต่มานั่งชิมบรรยากาศ ริมแม่น้ำกกน้ำตกขุนกรนะครับ แต่บอกเลยว่าน้ำตกขุนกรตอนช่วงนี้ปิดนะครับ แล้วเขาไม่ได้ติดป้ายว่าปิดข้างนอกนะติดข้างในเลยมีด่านมีเข้าไปเจอด่านด่านก็บอกว่า ผู้ว่าท่านผู้ว่าบอกสั่งปิด สั่งห้ามมาเที่ยวกัน ก็เพราะว่าอาจจะเป็นการชุมนุมมั่วสุมเยอะเกินไปมันก็ช่วงของโควิดอะเนาะ
จ้ะอยู่นี่มันก็มีอยู่เจ้าเดียวก็ถือว่า
ครับ
บ่มี
บ่มีไผ
บ่มีไผ
ครับ
โควิดก็คงสิบ่มาดอกติ
<laughs> ก็มาได้สัมผัสไผมาได้ใกล้เคียงอันนี้เขาก็อยู่กันอยู่แต่คนในหมู่บ้านครับ
อยู่กันแบบ พี่แบบน้อง
ครับ เอายายชิมนี่ยายมาชิมนี่นะนี่เอาอันนี้อีกสักหน่อยนึงไอ้นี่
อิหยัง
หมึกกันนี่ ยายว่าอันนี้กี่กรอบ
อันนี้
หมึกอันที่ย่างชีสมันแก้หมดแล้วครับเนี่ย หมึกย่างชีสมันแก้ยายว่าอันนั้นกรอบดีเป็นหมึกกระดอง
มันก็เป็น
ชิมอันไหน
เขาเอิ้น
ชิมเลย
อันนี้จ้ะ
มึกไงนะหมึกกระดองไงเนาะ
ค่ะ
ยายว่าอันนี้แซ่บ
มันแซ่บ
หมึกไข่นี่บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่ามันกรอบกว่ากันจ้ะ
แซ่บอยู่แต่ว่าหมึกกระดองแซ่บกว่า
ความกรอบความเหนียวมันบ่เหมือนกัน
เขาสมัครพริกลาบมาหลายวันแล้วเนาะส่งพริกลาบขายพริกลาบแพ็กกันหมดวันหมดคืนส่งของกันมานี่วันนี้ก็เลยพายายไม่เอวตัวเพราะว่าก็เป็นวันหยุดนะก็นานๆทีครับถึงจะได้พากันมา ตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดนั่นแหละถึงจะได้ไม่ออกมาแอวกันแบบนี้ ก็นั่งชิมนั่งกินกันไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่สิดอก
ก็เป็น
ไม่ใช่ดอก
เนี่ยอร่อย นี่ครับเพื่อนๆเชียร์ก็มาเที่ยวแบบนี้นะมากินกันแบบนี้นะหมดไปถึง1,000 บาทนะครับ เพราะว่าเรามี เตาเรามีหม้อเรามีแก๊สแล้วก็มีหิน แล้วก็มีเตาแก๊สเล็กนี่ครับ ค่าใช้จ่ายวันนี้มันหมดไปถึง1,000 บาท แต่ว่า ก็ครัวบ้านทุ่งเนาะไปกินร้านอาหารก็อีกแบบหนึ่งอะอยากกินอย่างเงี้ยคือ อยากกินตำมะละกอยายก็ตำกินเองนี่ได้อีกนะ
เอาร้านอาหารก็บ่พุ่นละแปะ2,000 3,000ได้บุ
พูดแล้ว มาได้บรรยากาศจังซี่อีกเด้
บ่ได้บรรยากาศอีก
<laughs>
ตำบักหุ่งก็แซ่บฝีมือดี
เออ เออ
อยากสั่งได้แบบ
เออ
ตัวนี้ค่ะยายท่าน
เออ แล้วก็ได้บรรยากาศแล้วเนาะ
แม่น ไฟร้อน
<laughs> คลายร้อนแน่ ก็นั่งกินกันไปยาวๆครับกินไปเลยโอ้ยายจะกินหัวกุ้งครับดู
หัวกุ้งก็ น่ากินจ้ะ
นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มของเจ๊แอนนี่ก็อร่อยมากนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเนาะ ยายเป็นอะไร หวานเนาะกุ้งก็ถือว่ากุ้งเจ๊แอนนี่ ได้เรื่องอยู่เนาะ
จ้ะสดดีอยู่
สดดีสดดี <laughs> ไปก็นั่งกินกันไปยาวๆกันครับกินกันไปเลยเวลากินเสร็จก็ช่วยกันเก็บของเก็บอย่างให้เรียบร้อยนะครับห้ามทิ้งขยะทุกอย่างนะเพราะว่ามันเป็น ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเลยเขตอุทยานมาแล้วครับแต่ว่ามันเป็นของเขตชุมชน แต่ว่าที่นี่ถ้าโรงเรียนได้บ้านแถวนี้สัก ที่แถวนี้สักงานเนาะด้าไปไหน <laughs> ด้าหมดแล้ว
โอ้ยขอมาพักตากอากาศนำแหน่เด้ออากาศดี
เนี่ยถ้าผมมีบ้านอยู่แถวนี้
งามงามงาม
สักงานนะตรงนี้มีโฉนดหมดนะครับเนี่ยเพราะดูเห็นเขามีเสาอยู่บนนั่นนะเห็นไหม นะครับดู โอ้ข้างหลังเลยก็เป็นแบบนี้นะครับน้ำมีทั้งปีขนาดนี้แปลว่าปีนี้แล้งสุดแต่น้ำที่น้ำตกขุนกรณ์นี่ก็ยังของเชียงรายนี่ก็ยังถือว่าดีมากครับโอ้โหสวยครับบรรยากาศ เห็นไหม เนี่ยพี่น้องเอ้ยดูบรรยากาศข้างหน้านี่ครับก็นั่งกันกินเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะบรรยากาศที่เดิมที่เราถ่ายคลิปกันนะครับก็ไม่แอลที่อุทยานหรือว่าที่แบบนี้ก็ อันนี้มันจะที่อุทยานนะนี่เป็นที่ของเขตชุมชนละเขาก็กินแล้วก็ ช่วยกันทำความสะอาดก็เหลือแค่ถุงขยะแล้วก็ช่วยกันเก็บไปใหญ่เนาะ ก็บรรยากาศดีแท้ๆ <laughs> ไปถึงเวลากลับบ้านเขาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นกับน้องดากับหญิงดากับยายทันขอตัวไปก่อนเนอะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ไป เดี๋ยว หนูต่างคนต่างเปลี่ยนชุดกันหมดเลยครับ บรรยากาศดีครับตีแถวนี้สุดยอดนะ แต่ฝายตรงนี้ก็สวยครับ มันหนีห้อนกันพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ